อะไรเนี่ยหยุดด่าเถอะไปคิดและทำประโยชน์นี่ไอ้ควายสลิ่มเหรอมึงเนี่ยอีป้าอีดอกอีแก่อีหน้าเหี่ยวเป็นเหี้ยอะไรมาสั่งกูหยุดด่ามึงเป็นแม่กูเหรอฮะกูไม่เคยดูดนมมึงนะแล้วเวลาร้านเกิดผลกระทบวิกฤต4รอบปิดร้านรอบละ3เดือนเนี่ยมึงจ่ายค่าที่ให้กูไหมอีดอกทองแก่แล้วนะหน้าเหี่ยวแล้วนะมึงอะสลิ่มออกไปถ้ารู้ตัวเป็นสลิ่มออกไปซะนะมึงเป็นใครขนาดพ่อกูยังเหวี่ยงด้วยถังปูนเลยเป็นใครมาสั่งกูฮะอะไรของมึงอยากดังเหรออยากดังใช่ไหมมีการบอกหยุดด่าเถอะและไปทำประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นอีควายกูช่วยคนตกงานมา800กว่าคนแล้วช่วยเหลือชาวเลช่วยเหลือชาวประมงพนักงานตกงานเราก็ช่วยไม่เคยทิ้งพนักงานจนถึงวันนี้จากร้านอื่นเขามีพนักงานแค่30คนร้านกูนี่ปาเข้าไป70แล้วตอนนี้มีพนักงานอยู่ที่ร้านเนี่ย70คนยังไม่นับไรเดอร์อีก30คันนะเว้ยแล้วคนอย่างมึงทำอะไรบ้างอีดอกเปิดฉากมาก็ทำการด่าเลยอีควาย ฮะอีหน้าเหี่ยวอย่างน้อยมึงก็ตายก่อนกูอ่ะกูยังวัยรุ่นอยู่อายุแค่29อ่ะกูต้องใช้ชีวิตอีกนานแต่มึงอะตายก่อนไม่ต้องเสนอหน้าอยู่บ้านเลี้ยงหมาเถอะอีควายอย่าเอาคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนมาเถียงอายุเยอะไม่ได้ช่วยอะไรให้ความคิดมึงดีขึ้นนะครับแม่งด่ามึงสักกระทะกูไหม้แล้วเนี่ยควันขึ้นแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่งระเบิดขึ้นมาทำไงเนี่ยฮะอีโง่แก่ป่านนี้ยังโง่อยู่เลยมึงอ่ะฮะควายจริงๆหัวงอกแล้วผมก็ไม่ยอมให้เด็กมันถอนงอกเอาแหมมีการมาสั่งสอนให้เลิกด่าแล้วไปทำประโยชน์เนี่ยกูทำประโยชน์กูด่ามึงเนี่ยกูทำประโยชน์มากเลยเพราะคนดูกูเยอะกูขายของช่วยเหลือให้ไรเดอร์มีงานทำให้คนเข้าร้านเยอะพนักงานมีงานทำมึงอะโง่อีควายยิ่งมึงด่ากับกูคนดูกูเยอะคนเข้าร้านกูเยอะกูขายของแทบไม่ทันไม่ได้รู้เรื่องมนุษย์ป้าจริงๆเลยมึงอะมาผิดเพจแล้วมึงอะเป็นไงตอนนี้เยี่ยวแตกไปแล้วมั้งฮะแม่งแก่กูไม่ได้นับถือคนที่อายุมึงจำไว้นับถือคนที่ความคิดคนมีความคิดดีเด็กกว่าผมผมก็นับถือมีการมาสั่งให้ผมหยุดด่าและที่ผ่านมาค่าเช่าที่ค่าน้ำค่าไฟมึงช่วยจ่ายไหมมึงทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นมึงเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรอีตูดโคโยต้าอีหน้ารถโฟอีตุ่มสามโคกอีหยกมีขนอีคนเลยยอดอีหม้อใช้ตูดอีดูดเป็นอาชีพอีรถบ้านรถเบนซ์รถเข็นรถสายจักรยานมอไซค์อีสูบกุต้ากวนเนอร์เทเลอร์รถใต้คาวาซากิรถอีแตนอีเรือหางยาวหางสั้นสปาเรือพายก่อท้ายวังกาลีแปดเรือโปเรือคงเรือโล่เรือล่มเรือจมเรือผูเรือพายเรือแปดหัววิ่งทีน้ำบานเลยไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเคยทำอะไรเพื่อคนอื่นกูนี่นั่งด่ามึงเนี่ยกูทำเพื่อคนอื่นอยู่ไงมึงอะติติงชาวบ้านเขาเนี่ยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเข้ามาคอมเมนต์หาแม่มึงเหรอฮะโอ้โหกระทะแรงโอ้โห กระทะแรงดีมาก สวัสดี 2,000 คนครับเอา 5,000 ไปเลยวันนี้ 5,000 ไปเลย 2,000 แล้วเดี๋ยว 3,000 แล้ว 5,000 ไปแม่งเป็นไงอะลุงของมึงอะไปไหนก็มีแต่คนตะโกนด่าภาคภูมิใจไม่อีควายฮะไปอีสานก็มีแต่คนลุมด่านะเมื่อวานมาท่าน้ำนนท์ก็ด่าจนลงจากรถไม่ได้เดี๋ยวนี้คนเขาฉลาดนะเขาไม่ได้โง่นะไม่ได้โง่เหมือนพวกมึงนะ